3 ข้อที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา ไม่ฟังหมอเฉพาะทางผิวหนังก็ไม่รู้จะไปฟังใครละ ข้อที่ 1 ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาจะต้องเป็นก้อนเสมอ จริงหรือไม่มาฟังข้อนี้กัน ถ้าเราแบ่งหน้าเป็นชั้นๆ หน้าทุกคนจะเป็นชั้นต่างๆ เหล่านี้ หลักการคือชั้นข้างในสุดเลย คือกระดูกกับไขมันลึกเนี่ยทำหน้าที่พยุงหน้าเราขึ้นอย่างนี้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณใต้ตาเกิดจากกระดูกมันทรุดตัวลง โดยหลักการเราต้องฉีดฟิลเลอร์ในชั้นนี้ คือชั้นใต้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อคือสีแดงๆที่เราเห็นตรงนี้ อันนี้คือกล้ามเนื้อสีแดงเมื่อสักครู่เป็นกล้ามเนื้อรอบดวงตา เป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้เรายิ้มเราบีบตา เป็นกล้ามเนื้อไฟเบอร์กลมๆแบบนี้ ห้ามฉีดฟิลเลอร์เข้าไปในชั้นนี้ แต่ถ้าหมอฉีดฟิลเลอร์เข้าชั้นนี้ หรือชั้นที่ตื้นกว่านี้ ก็จะเกิดเป็นร่องเป็นก้อนตามแนวนี้ ตามไฟเบอร์ของกล้ามเนื้อเลย หรือบางคนอาจจะเป็นแบบนี้จะเป็นก้อนสีเขียวๆบริเวณใต้ตา สาเหตุแบบนี้อาจจะเกิดจาก 1 ฉีดฟิลเลอร์ผิดชั้น ฉีดชั้นตื้นเกินไป หรือที่ 2 ฉีดในชั้นที่ถูกต้องแต่อัดเยอะเกินไปจนมันท้นสู่ข้างบน ดังนั้นข้อนี้ไม่จริง ถ้าฉีดฟิลเลอร์ในชั้นที่ถูกต้อง ไม่อัดเยอะเกินไป ก็จะไม่เกิดปัญหา บางเคสจำเป็นต้องฉีดชั้นตื้น แต่ฉีดอย่างถูกวิธี ก็จะไม่เกิดปัญหาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่เสมอไปว่าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาจะเป็นก้อน ความเข้าใจผิดอันที่ 2 ต่อจากข้อที่ 1 เลย บางคนเป็นก้อนแบบนี้บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวปี 2 ปีฟิลเลอร์สลายไปก็กลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อันนี้เข้าใจผิด เนื่องจากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉีดฟิลเลอร์ในชั้นนี้ บริเวณใต้ตา ฟิลเลอร์จะอยู่ได้นานเกิน 10 ปี จะเป็นก้อนแบบนี้เกิน 10 ปี และยิ่งนานวันบางทีช่วงแรกๆไม่ค่อยชัด นานวันไปผ่านไปปี 2 ปี 3 ปีจะยิ่งชัดมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะกล้ามเนื้อมันจะบีบให้ฟิลเลอร์มากองรวมกัน ข้อที่ 3 ได้ยินคนไข้บอกว่าหมอบางคนบอกว่า ถ้าฉีดฟิลเลอร์ก่อนอายุ 30 บริเวณใต้ตาจะเป็นก้อนได้ง่าย ไว้รออายุ 50-60 ก่อนค่อยฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาจะเป็นก้อนได้ยากกว่า อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด เนื่องจากอายุน้อยตอนอายุ 20 กว่า ถ้าเกิดมีปัญหาสามารถฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาได้เลย จะไม่เป็นก้อนและป้องกันการเกิดถุงใต้ตาในอนาคต แต่เมื่อไรก็ตามที่อายุเยอะ 40-50 ผิวมีความเหลว มีความหลวมตัว การฉีดฟิลเลอร์จะยากขึ้น การฉีดให้ไม่เป็นก้อนนะฮะจะยากกว่านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าฉีดฝีมือไม่ดีไปฉีดคนอายุเยอะ จะมีโอกาสเป็นก้อนได้ง่ายกว่าตอนฉีดคนอายุน้อยครับ ฟังแล้วคิดว่าข้อไหนที่เราเข้าใจผิดบ้าง ลองคอมเมนต์บอกหมอหน่อยครับ